กินเต็มไปครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับผมแนวทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผมจัดไปให้ทั้งหมด 4 คู่ครับก็บอกกันเลยว่าได้ยิ้มหวานทุกตัวครับเริ่มที่ตัวแรกครับที่ผมจัดไปให้นั่นก็คือเจ้าสัวน้อยฟูลแลมครับได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากครับก็จบเสมอกับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์1-1นั่นเองส่วนตัวที่2ครับนั่นก็คือเลสเตอร์ซิตี้ครับก็ยันเสมอได้ครับกับไบรตันแอนด์โฮฟครับจบด้วยสกอร์2-2อีกหนึ่งตัวที่ผมจัดให้ครับบอร์นมัธนะครับผมยิ้มหวานแบบเต็มปากครับแล้วเชลซีครับโอ้โหต้องบอกว่าพลิกกลับมาได้ครับจากการโดนนำก่อน 2-0 ครับแต่สุดท้ายก็จบด้วย4-3ครับก็ได้ยิ้มหวานแบบทุกตัวเลยนะครับใครได้ติดตามก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ผมบอกว่าในกลุ่มของเราครับตัว VPSVP นะครับผมที่เป็นวันงานครับก็ได้ยิ้มหวานครับใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีที่ผมจัดให้นะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเรามาจัดให้ครับก็เปิดไปที่คู่แรกเลยนะผมสำหรับขุนค้อนเวสต์แฮมครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับคู่นี้ครับที่เคยเจอกันมานะครับผมในฤดูกาลที่แล้วเป็นทางเวสต์แฮมครับชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับผมแน่นอนว่าในเรื่องของทางเวสต์แฮมเองถามว่ามีมาตรฐานที่ดีกว่าไหมนะครับผมก็ต้องบอกว่าย่ำแย่เพราะว่าเวสต์แฮมแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับชนะทีมอย่างนิวคาสเซิลครับแต่ว่าไปแพ้เลสเตอร์ 3-1 แพ้อาร์เซนอล 5-2 โดยรวมย่ำแย่อยู่เหมือนกันแต่กลับกันกับทีมเยือนอย่างทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับที่ 2 เกมหลังสุดแพ้มาติดๆครับจากการที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว4นัดติดเนี่ยเพิ่งมาแพ้ 2 นัดหลังสุดครับแพ้บอร์นมัธแพ้เอเวอร์ตันครับและแพ้ด้วยสกอร์แบบขาดลอยด้วยนะผมแต่ต้องบอกว่าทางเวสต์แฮมเองเนี่ยมันจะมีเรื่องของเกมรุกที่ยังพอไว้ใจได้อย่างมิคาเอลอันโตนิโอครับจาร์ลอดโบเว่นครับลูคัสปาเกต้าอย่างเงี้ยโอ้โหต้องบอกว่าความในเรื่องของตัวนักเตะเนี่ยก็ถือว่าจี๊ดทั้งหมดเลยครับกับการกับทีมอย่างวูฟครับก็ช่วงนี้เสียประตูบ่อยนะครับผมในเรื่องฟอร์มก็ดูแย่นะครับผมและมาเจอกับเวสต์แฮมในบ้านครับในลอนดอนสเตเดียมผมก็มองว่าเป็นเรื่องยากมากๆครับที่จะต้านเวสต์แฮมอยู่แต่ว่าถ้าให้มองในเรื่องของการที่ว่าจะจบสกอร์ได้ไหมผมก็มองว่าแนวรับของทางเวสต์แฮมก็ยังพอไว้ใจได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ยังมองว่าเวสต์แฮมน่าจะเฉือนชนะไปได้ครับ1ประตูมีเห็นครับตอนนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางขุนค้อนเวสต์แฮมได้เลยนะครับส่วนตัวที่2ครับก็เป็นบอลกันโชซีเรียอาครับเป็นทางมอนซ่าครับเจอกับอูดิเนเซ่ครับคู่นี้ครับเจอกันมา2เกมหลังสุดเนี่ยนะผมก็จบวันที่เสมอทั้งหมดเลยแน่นอนว่าในเรื่องกระแสเนี่ยแอบเปิดมาแปลกมากเพราะว่าทีมอย่างทางมอนซ่าเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้วถึง7เกมติดครับโดยการที่เสมอไป3เกมแพ้ไป4เกมครับกับกันกับทีมเยือนนะครับผมก็ไม่ชนะใครมา5เกมติดแล้วนะผมต้องบอกว่าเป็น2ทีมที่ฟอร์มแย่ทั้งคู่ครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องลำดับหรือในเรื่องของกระแสมันเปิดมาเนี่ยส่วนทางกันนิดๆนะครับผมเพราะอูดิเนเซ่ตอนนี้อยู่ลำดับที่9ของตารางแต่กับกันเนี่ยกับทางมอนซ่าครับอยู่ลำดับที่19เลยนะครับแต่กระแสเปิดมาเสมอตัวผมมองว่ามันแปลกๆไปหน่อยนะครับผมเราก็รู้อยู่แล้วว่าบอลซีเรียงานออกมาบ่อยครับด้านนี้ก็มั่นใจว่าวันนี้ทางอูดิเซ่น่าจะมีงานให้เราเห็นครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางมอนซ่าได้เลยนะครับและไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมเป็นทางเกตาเฟ่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางเอสปันยอนนั่นเองนะครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางเอสปันยอนครับที่เปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางเกตาเฟ่ก็แพ้ไปนะผมแต่ว่าเล่นในบ้านเอสปันยอนเองเอสปันยอนก็ชนะนะเท่ากับว่าในฤดูกาลที่เจอกันมาในปี 2023 เนี่ยนะครับผมเป็นทางเอสปันยอนที่ head to head ดีกว่าได้เลยนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของฟอร์มของทางเกตาเฟ่เองนัดล่าสุดครับก็เสมอกับโอริฮูล่ามานะครับผมแต่ก็ผ่านเข้ารอบในบอลสเปนครับมาได้โดยการดวลจุดโทษนั่นเองครับแล้วก็บุกไปเยือนแพ้มาดริดครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นทีมทีมหนึ่งที่ฟอร์มเวลาเจอทีมใหญ่ก็มักไปไม่รอดครับแต่เอสปันยอนเองไม่ใช่ทีมใหญ่และเกมไปเยือนดูแย่ไงนะผมมันดูมีมาตรฐานที่ ดูคนละเรื่องกันเลยนะครับผมและเกตาเฟ่วันนี้ขอเพียงแค่จบ1ประตูครับกระแสมันเปิดมาแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมคือ1ประตูได้ยิ้มมามุมปากผมมองว่ากระแสมันแอบมาแรงไปหน่อยนะครับผมแต่ผมก็มั่นใจว่าเกตาเฟ่ก็น่าจะเฉือนชนะได้ครับตอนนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางเกตาเฟ่อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปเน้นๆทั้งหมด 3 คู่นะครับผมตัวแรกครับเราก็เลือกเชียร์ที่ทางเวสต์แฮมครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางมอนซ่าครับและตัวที่3ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางเกตาเฟ่นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ